ซัดบอลไปลูกเดียวหายหมดหลอด
いかん、コスモス、すぐにそこから離れろ。
อ๋อแสงอะไรเนี่ยไปนู่นแล้วแสงไปนู่นแล้วอะไรโอ้โหเปิดประตูมิตินี่กับแบ็คโฮ นี่มันพลังแข็งแกร่งอะไรกันนี่ดูดคอสมอสไปแล้วอ๋ออะไรขาวโพลนเชียวอยู่ในมิติไหนเนี่ยอันนี้เจ้าตัวอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับ Ultraman Cosmos ข้าคือเอเลี่ยนเมฟิลัสอ๋อเจ้านี่เองผู้บงการเบื้องหลังความวุ่นวายความโกลาหลที่เกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้รู้ไหมว่าพลังของเจ้ามันขัดขวางแผนการของข้าในอนาคตนั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ข้าตัดสินใจจะกำจัดเจ้าณที่แห่งนี้และข้าก็มีของขวัญมาให้เจ้าด้วยขอบคุณที่สละเวลาและก็ลาก่อน Ultraman Cosmos และก็ของขวัญที่ไอ้เจ้าเอเลี่ยนเมฟิลัสให้เราก็คือเจ้า อี เอ็กซ์ Thailand นะครับผม ถ้าตัวสัตว์ประหลาดที่ขึ้นด้วย อี เอ็กซ์ ก็คืออ่าสัตว์ประหลาดที่ถูกเอเลี่ยนดัดแปลงนะครับผม ก็ตัวนี้จะโดนไอเอเลี่ยนเมฟิลัสดัดแปลงมา ก็จะมีความแข็งแกร่งกว่าไทแลนด์นะครับผมก็เหมือนเดิมวิธีกำจัดสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ก็ต้องใช้ไอพวกหมัดหนักครับผมหมัดชาร์จหมัดอะไรเงี้ย ชาร์จพลังแล้วก็เปลี่ยนร่างใหม่ ตอนนี้ผมทำการแปลงร่างเป็น Ultraman Cosmos โคโรนาโหมด เอาไปกินซะ หลัง โฮมิเนน บอน เย้ โอ้โหแรงใช่ย่อย มาเข้าสู่ร่างต่อสู้แล้ว คราวนี้ แจ่มแจ๋ว บล็อก นี่ตวัดหมัด นี่นี่ ฉันไม่ใช่ร่างพ่อพระแบบเมื่อกี้แล้วนะ นี่มันร่างต่อสู้เว้ยนี่นี่มา ชาร์จ นี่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  ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ก็ดีต่อยง่ายดิ กำลังจะชาร์จ แต่รำคาญในลูกตุ้มมันอะ มา ชาร์จเสร็จแล้ว เอานี่ไปกินหน่อยเป็นไง พลังคอสมอส โทมิเนนบอล เอาไปกิน จ้า เสียใจด้วยนะเมฟิลัสของขวัญชิ้นนี้ไม่เหมาะสำหรับฉันหรอกไปดีกว่า ครับผมก็